โอเค สวัสดีครับ นก ก็เป็นเรื่องของเศษส่วนนะ เนื้อหาของการ ที่จะทำความเข้าใจเรื่องเศษส่วนเนี่ย มันก็อยู่ในหน้านี้ ที่เป็นแผนผังสาระการเรียนรู้ เราจะเรียนรู้เรื่องของการบอกการอ่านและการเขียนเศษส่วนนะครับ แล้วก็เรื่องของการเปรียบเทียบ เรื่องของการเรียงลำดับ การเปรียบเทียบและเรียงลำดับ แล้วก็เรื่องของการบวก การลบเศษส่วน แล้วก็เรื่องของโจทย์ปัญหาเศษส่วน วันนี้เราจะมา คุยกันถึงเรื่องการบอกการอ่านและการเขียนเศษส่วนด้วยกัน ซึ่งในส่วนนี้ก็มีอยู่2ส่วนย่อยก็คือ เศษส่วนของสิ่งของ1สิ่ง กับเศษส่วนของสิ่งของ1กลุ่ม เรามาดูกันเลยนะครับ เศษส่วนของสิ่งของ1สิ่งเนี่ยยกตัวอย่างเช่น ไอ้วงกลมเนี่ยมันเป็นตัวแทนของ1สิ่ง1วงกลมนะก็แบ่งแผ่นกระดาษวงกลม1รูปเป็น2ส่วนเท่าๆกัน แล้วก็ระบายสี1ส่วนอย่างที่ในตัวอย่างนี้คือระบายสีแดงไว้นะครับส่วนที่ระบายสีแดงเนี่ย เราเขียนได้ว่า นี่คือ1ใน2ก็คือเขียนแทนด้วย1ส่วน2นะครับ1ส่วน2เนี่ยอ่านว่าเศษ1ส่วน2ถ้าอ่านให้ถูกต้องเต็มๆนะ1ก็คือตัวเศษ2ก็คือตัวส่วนนะครับแล้วก็เส้นคั่นระหว่างตัวเศษและตัวส่วนเราเรียกว่าเส้นคั่นเศษส่วน อันนี้คือตัวอย่างที่เป็นรูปวงกลม1รูปนะเศษส่วนของสิ่งของ1สิ่งวงกลม1รูป อันนี้ก็เปลี่ยนรูปไปเป็นสี่เหลี่ยมบ้าง นะ1สิ่งสี่เหลี่ยม1สิ่งแต่ว่ามันแบ่งออกเป็น ส่วนย่อยคือ5ส่วนนะครับ ระบายสี3ส่วน ดังนั้นในส่วนที่ระบายสี เราเขียนแทนด้วยเศษ3ส่วน5แบบนี้นะครับ อ่านว่าเศษ3ส่วน5 3เรียกว่าตัวเศษ5เรียกว่าตัวส่วนเส้นคั่นระหว่างตัวเศษและตัวส่วนก็เรียกว่าเส้นคั่นเศษส่วน นี่เป็นตัวอย่างของสี่เหลี่ยม มาอีกสักตัวอย่างหนึ่ง นี่เป็นตัวอย่างของสามเหลี่ยมใหญ่ ซึ่งแบ่งออกเป็น สามเหลี่ยมย่อยอีก4รูปด้วยกันนะครับแบ่งเป็น4ส่วนนะครับแล้วก็ระบายสี3ส่วนจึงเขียนแทนด้วยว่าเศษ3ส่วน4นะครับ เอาล่ะนี่คือตัวอย่างของเศษส่วนที่พูดถึง เศษส่วนของสิ่งของ1สิ่ง เรามาดูอีกเรื่องหนึ่งเศษส่วนของสิ่งของ1กลุ่มบ้าง เมื่อสักครู่นี้ถ้านกจะเห็นเนี่ยจะเห็นว่ามีสามเหลี่ยมใหญ่1รูปแล้วแบ่งออกเป็นสามเหลี่ยมเล็กหลายรูปสี่เหลี่ยมใหญ่1รูปแบ่งออกเป็นสี่เหลี่ยมเล็กหลายรูป วงกลมใหญ่1รูปแบ่งออกเป็น ครึ่งของวงกลมอีก2ส่วน แต่คราวนี้มันเป็นหลายๆอัน ไม่ใช่สิ่งเดียวละ นะครับนี่จึงเป็นเรื่องของเศษส่วนของสิ่งของ1กลุ่ม ยกตัวอย่างเช่น ในรูปนี้มีรูปสี่เหลี่ยม7รูป แล้วก็ระบายสีแดง3รูปนะครับ รูปสี่เหลี่ยมที่ระบายสีเนี่ยเป็นคิดว่าเป็น3ใน7ของรูปสี่เหลี่ยมทั้งหมด เขียนแทนด้วยเศษ3ส่วน7นั่นเองนะครับ อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือผลไม้ ในจานนี้ก็เป็น1กลุ่มเนาะใช่ไหม1กลุ่มกลุ่มผลไม้ในจานเนี่ยก็แบ่งเป็นส้ม5ผลแล้วก็มังคุด4ผลรวมกันเป็น9ผลนะครับถ้าเราพูดถึงส้มเนี่ยส้มมี5ใน9ก็เขียนแทนด้วยเศษ5ส่วน9มังคุดมีอยู่4ผลจาก9ผลทั้งหมดในจานนี้มังคุดจึงเป็น4เศษ4ส่วน9ของผลไม้ทั้งหมดนะครับประเด็นสำคัญที่อยากให้นกได้รับทราบในวันนี้คือ เศษส่วนเนี่ยมันเป็นเศษส่วนของ สิ่งหนึ่งสิ่งหรือว่าเป็นเศษส่วนของสิ่งของหนึ่งกลุ่ม นี่คือ คำว่าเศษส่วนที่เรานำมาใช้ ใน2อย่างนี้นะครับ